ล่าสุดปรากฏว่าพลายกระซิบอีท่าไหนไม่รู้ปรากฏพลายลืมกระซิบ ไม่ได้ถามพลายพลายลืมกระซิบว่าจะติดคุกกี่ปีในข้อหาที่สร้างความแตกตื่นแล้วปรากฏว่าทนายความประมาณ2เจ้ากำลังจะไปแจ้งความจ้า
ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับข้อหาทำให้สร้างข่าวลือให้ประชาชนแตกตื่นครับมันต้องมีคนปรามบ้างไม่ได้อยากจะพยากรณ์ก็พยากรณ์ออกไปคนเขาแตกตื่นคุณจะบอกว่าคุณพยากรณ์ขำๆพยากรณ์ออกสื่อออกอะไรชาวบ้านในชายแดนคงไม่ขำด้วยสิครับ
น่าจะมีอีกชุดใหญ่ๆภายในวันสองวันนี้ซึ่งคำว่าใหญ่เนี่ยขอใช้คำว่าใหญ่แบบไฟกระพริบเลยอะ
ดูทุกอย่างในโลกใบนี้ได้เพราะว่าผีกระซิบแต่ปรากฏว่าลืมกระซิบว่าคดีเกี่ยวกับการสร้างความปั่นป่วนในสถานการณ์ภาวะอัยการศึกสงครามนั้นคดีนี้แรงกว่าคดีสายลับอีกนะจ๊ะนี่มึงเดาทั้งนั้นแหละอีสึงตึงมึงเดาจากสถานการณ์ที่มันยังไม่รู้จบจับจบสิ้นกูเตือนแล้วว่าการเป็นหมอดูเป็นหมอเดาเนี่ยมึงจะต้องจับยามสามตาดูชะตาชีวิตตัวเองก่อนที่จะไปเดาอะไรก่อนที่จะไปดูอะไรผีอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมากระซิบกูบอกว่ามีหมอดูคนหนึ่งจะติดคุกหัวโตไม่ต่ำกว่า7ปีสูงสุดประมาณ12ปีข้อหาก่อการจลาจลเกี่ยวกับการสร้างความปั่นป่วนให้กับภาวะสงคราม ล่าสุดเธอรู้ยังเฮ้ยอีชอยล่าสุดรู้ยัง ล่าสุดอีชอยทนายเอ่ยตำรวจเอ่ยใดๆเอ่ยงานงอกที่ อะไรนะหมอดูอ่ะหมอดูคู่กับหมอเดาเดายังไงก็ไม่รู้อ่ะหมองานงอกหมอดูค่ะล่าสุดทนายจะไปแจ้งความหมอดูที่ได้มีการให้พลายกระซิบมาผีกระซิบหรือพลายกระซิบหมออะไรก็ไม่รู้กูจำไม่ได้กูจำไม่รู้จักอ่ะหมออะไรก็ไม่รู้กูไม่รู้จักอ่ะนะล่าสุดปรากฏว่าพลายกระซิบอีท่าไหนไม่รู้ปรากฏพลายลืมกระซิบพลายลืมกระซิบอะไรไม่ได้ถามพลายพลายลืมกระซิบอะไรวะพลายลืมกระซิบว่าจะติดคุกกี่ปีในข้อหาที่สร้างความแตกตื่นแล้วปรากฏว่าทนายความประมาณ2เจ้ากำลังจะไปแจ้งความจ้าดูทุกอย่างได้ในโลกใบนี้เพราะว่าพลายกระซิบ ผีกระซิบดูทุกอย่างในโลกใบนี้ได้เพราะว่าผีกระซิบแต่ปรากฏว่าลืมอะไรล่ะผีลืมกระซิบ ลืมกระซิบอะไรลืมกระซิบว่าคดีเกี่ยวกับการสร้างความปั่นป่วนในสถานการณ์ภาวะอัยการศึกสงครามนั้น คดีนี้แรงกว่าคดีสายลับอีกนะจ๊ะกูเตือนแล้วว่าการเป็นหมอดูเป็นหมอเดาเนี่ยมึงจะต้องจับยามสามตาดูชะตาชีวิตตัวเองก่อนที่จะไปเดาอะไรก่อนที่จะไปดูอะไรมึงไม่ใช่ว่าดูดร.มัลลิกาออกรายการโทรทัศน์พัดลมทุกช่องเสร็จแล้วมึงจะต้องนั่งนะคะสแกนว่าเรื่องนั้นจะเป็นอย่างนี้เรื่องนี้จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ปฏิปต่อปะตะปะเตอจากนั้นปุ๊บก็จะไปสร้างความระเบิดระเบ้อทำให้บรรดานะคะบรรดาพวกประชาชนเขาแตกตื่นมึงเข้าใจป่ะแล้วถ้าเกิดว่านะคะแตกตื่นกันขึ้นมานี่มึงทุกอย่างมันเดาได้มึงทำให้ประชาชนตกใจขนอพยพขนย้ายนู่นนี่นั่นต่างๆโดยที่ประชาชนตามตะเข็บชายแดนเนี่ยเขาก็เชื่อผีกระซิบอีกอ่ะทีนี้ก็เลยยุ่งชิบหายเลยทีนี้การเปิดการจลาจลปั่นป่วนล่าสุดปรากฏว่าทนายความหนึ่งเนาะ ทนายความหนึ่งเนาะแล้วก็ คุณ <clears throat> พี่เรวัตกลิ่นเกษรคุณพี่เรวัตก็สอนคุณพี่เรวัตก็สอนบอกว่าอีหนูอย่ามาทำอย่างนี้เลยเรวัตกลิ่นเกษรก็บอกมานะคะคือมันผิดกฎหมายแน่ๆเรวัตเนี่ยเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลเพราะฉะนั้นเขาย่อมรู้ดีว่าทำแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเข้าข่ายทำให้เกิดการจลาจลปั่นป่วนนะคะการจะดูหมอการจะเดาหมอการจะอะไรก็ตามแต่การจะดูโหวเฮงดูฮวงจุ้ยคือมึงไปดูกันเป็นการส่วนตัวถ้าเกิดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่การจะดูอะไรออกจากสาธารณะเนี่ยแล้วถ้าเกิดมึงจิ้มหน้าผากกูแล้วมึงดูหน้าผากกูแล้วบอกว่ากูจะเป็นนั่นเป็นนี่กูฟ้องมึงเลยนะกูฟ้องเรียกค่าเสียหาย12ล้านเลยนะกูจะบอกให้อีหมอดูอีหมอเดาคนใดเนี่ยจิ้มหน้าผากดรมัลลิกาเสร็จแล้วบอกว่าดรมัลลิกาจะมีนู่นปีนี้จะเป็นนั่นจะเป็นนี่จะเป็นนี่จะเป็นนั่นนู่นนี่นั่นต่างๆกูบอกเลยนะไม่ใช่แค่กูนะกูกับผัวกูผนึกกำลังการฟ้องมึง13ล้านเป็นขั้นต่ำนะแล้วก็34ล้านเนี่ยเป็นขั้นสูงเลยนะกูจะบอกให้อย่ามาจิ้มหน้าผากกูแล้วก็เดากูเด็ดขาดนะกูจะบอกมึงให้ที่เอาวันเดือนปีเกิดคนอื่นเข้าไปแล้วก็ดูนั่นดูนี่เที่ยวเอาเรื่องชะตาชีวีนู่นนี่นั่นต่างๆมึงไปจิ้มแล้วก็ไปดูนั่นดูนี่เดาไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยกูจะบอกมึงให้นะอันนี้กูจะบอกมึงให้นะเขาสามารถฟ้องร้องมึงได้นะกูจะบอกมึงให้แล้วล่าสุดปรากฏว่า อีหมอผีพายกระซิบอะหมอผีพายกระซิบบอกว่าตอนนี้จะมีการเกิดเรื่องใหญ่จะมีสงครามจากการสูญเสียมากมายแล้วก็จะมีการสงครามกับนี่มึงเดาทั้งนั้นแหละอีสึงตึงมึงเดาจากสถานการณ์ที่มันยังไม่รู้จบจับจบสิ้นมึงเดาจากความบ้าระห่ำของไอตระกูลฮุนตระกูลชินมึงเดาจากความนะคะบ้าระห่ำสงครามของอีฮุนเซนมึงเดาอีนี่ผีที่ไหนก็ไม่ได้มีกระซิบแหละไหนผีกระซิบมึงบอกสิว่ามึงจะโดนคดีอะไรมึงรู้ยังเนี่ยทนายความประมาณ3ทนายความจะไปแจ้งความดำเนินคดีมึงพรุ่งนี้เลยนะจะบอกให้รู้หรือยังเนี่ยทนายความเขากำลังจะไปแจ้งความดูชะตาชีวีตัวเองหรือยังเนี่ยดูชะตาชีวีตัวเองหรือยังและอีพวกพิธีกรรายการโทรทัศน์พัดลมที่พวกมึงเชื่อหมอดูก็เหมือนกันมึงเลิกเอามันออกทีวีได้แล้วพวกมึงมันเป็นการมอมเมาประชาชนมันเป็นการมอมเมาประชาชนมันผีที่ไหนจะมากระซิบผีที่ไหนจะพลายที่ไหนจะมากระซิบอ่ะมันเป็นการมอมเมาประชาชนมึงแต่ถ้าเกิดดูลายมือว่ามันเป็นลายมือแบบนี้แล้วมันจะเป็นชะตาชีวิตมันจะเป็นประมาณอย่างนั้นหรือว่าถ้าเกิดดูจับยามสามตาว่าณเวลานี้เนี่ยหมอดูบลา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 นะคะเมื่อ ต่างๆเขาเคยคำนายไว้ว่าจะเป็นประมาณอย่างนั้นคืออะไรพวกนี้มึงอ้างอิงได้แต่อะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่ามึงเนี่ยบอกว่าผีมากระซิบว่าอย่างนี้แล้วถ้าเกิดกูพูดมึงมั่งอ่ะถ้าเกิดกูพูดมั่งอ่ะว่าผีอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมากระซิบกูบอกว่ามีหมอดูคนหนึ่งจะติดคุกหัวโตไม่ต่ำกว่า7ปีสูงสุดประมาณ12ปีข้อหาก่อการจลาจลเกี่ยวกับการสร้างความปั่นป่วนให้กับภาวะสงครามมึงคิดว่าจะยังไงพอดีผีสำนักงานตำรวจแห่งชาติแม่งเข้ามากระซิบข้างหูกูพอดีเลยอ่ะผีจากผู้อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ตุยไปแล้วเนี่ย3คนมากระซิบข้างหูดร.มัลลิกาเนี่ยผีมากระซิบบอกว่าจะมีหมอดูคนหนึ่งติดคุกมึงคิดว่ามึงจะเชื่อไหม แล้วบังเอิญท่านยมก็มากระซิบกูบอกว่าอีหมอดูคนหนึ่งชะตาขาดท่านยมจะไปเอามึงแล้วล่ะท่านยมมากระซิบกูแบบนี้มึงคิดว่ากูจะต้องเชื่อไหมล่ะพอดีท่านยมมากระซิบใส่หูกูพอดีเลยกระซิบว่าพอดีหมอดูคนหนึ่งชะตาขาดจะติดคุกหัวโตเพราะว่าไปก่อความปั่นป่วนโดนคดีประมาณ 3-4 ดอกมึงคิดว่ากูจะต้องเชื่อไหมไหนถ้าเกิดท่านยมมากระซิบกูมั่งอะแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> มีคนบอกว่าไหนๆไหนๆท่านยมก็จะมาเข้าไหนๆผีก็จะมากระซิบดร.มัลลิกาแล้วช่วยถามท่านยมหน่อยสิว่า งานนี้ชะตาชีวิตวุ้นเส้นเนี่ยจะตุยเมื่อไหร่จะตุยเย่เมื่อไหร่ชะตาชีวิตวุ้นเส้นจะตุยเย่เมื่อไหร่ชะตาชีวิตฮุนมาเน่นเนี่ยจะตุยเย่เมื่อไหร่ไหนมึงบอกกูมาซิว่าอีสองพ่อลูกคู่นั้นเนี่ยสองพ่อลูกตระกูลชินไหนมึงพูดซิ มึงไปถามท่านยมมาหน่อยว่าอีสองพ่อลูกตระกูลชินเนี่ยจะตุยเย่เมื่อไหร่แล้วอีสองพ่อลูกตระกูลฮุนเนี่ยมันจะตุยเย่เมื่อไหร่ไหนมึงมากระซิบกูดูไหนมึงไปถามท่านยมซิไหนมึงให้ท่านยมมากระซิบใส่หูมึงซิแล้วมึงกล้าพูดไหมว่าอีสองพ่อลูกเนี่ยมันจะตุยเย่เมื่อไหร่หรือว่าอีสองพ่อลูกเนี่ยจับท่านยมเนี่ยไปปาดไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะมึงถามท่านยมสิอีนี่อีหมอผี นี่อีหมอผีมึงไปถามท่านยมให้หน่อยว่าอีสองพ่อลูกตระกูลชินที่สร้างความอัปยศชิบหายให้กับประเทศชาติบ้านเมืองอ่ะมันจะตุยแย่กันสองพ่อลูกเมื่อไหร่แล้วเลยอย่าลืมถามท่านยมให้ท่านยมกระซิบใส่หูมึงมาด้วยแล้วมึงกล้าพูดไหม มึงพูดออกมาเลยว่าท่านยมกระซิบมาว่าอีสองพ่อลูกตระกูลหินจะตุยแย่วันนั้นวันนี้วันนอเวลาวอมึงพูดออกมาเลยไหนมึงกล้าพูดไหมล่ะสรุป ไม่มีอะไรหรอกค่ะเนื่องจากว่าอะไรสถานการณ์ทุกอย่างมึงจะไปสร้างความปั่นป่วนในสภาวะการที่ชายแดนเขากำลังมีอัยการศึกเนี่ยมันไม่ได้มันเป็นกฎผิดกฎหมายการจะพูดอะไรสุ่มสี่สุ่มแปดสมมติเหมือนกันเวลามึงขึ้นเครื่องแล้วมึงไปตะโกนบอกว่าเฮ้ยมีระบุยมึงรู้ไหมกัปตันสามารถเชิญมึงลงเครื่องบินได้เลยเพราะมึงไปสร้างความปั่นป่วนให้กับเครื่องบินที่กำลังจะขึ้นทีนี้มึงเข้าใจหรือยังมันเป็นกฎการบินฉันใดก็ฉันนั้นประเทศชาติยามภาวะศึกสงครามเนี่ยเขาก็จะต้องมีกฎหมายคุ้มครองกฎอัยการศึกเขาออกแม้ภาวะปกติมึงก็ไม่สามารถในการที่จะไปสร้างความปั่นป่วนให้กับสังคมโดยการบอกว่าจะเกิดนั่นวันนี้2 วัน 3 วันจะเกิดนั่นจะเกิดนี่จะเกิดนี่แล้วก็จะเกิดนั่นแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าพ่อลูกแม่ลูกอะไรต่างๆเขาขนของขึ้นรถรถไปตกอุบัติเหตุแล้วเขาเสียชีวิตเพราะเขาตื่นตระหนกต่อการที่มึงเดาไปเรื่อยเนี่ย ใครจะรับผิดชอบมึงรับผิดชอบเขาไหวไหมฮะอีหมอตุย เอ้ยอีหมอผีมึงรับผิดชอบเขาไหวไหมอีหมอผีกูจะสอนมึงแค่นี้แหละแล้วมึงไม่ต้องดราม่ากับกูเพราะมึงไปดราม่ากับตำรวจนู่นเพราะว่าทนายความเนี่ยเขาจะไปแจ้งความข้อหาสร้างความปั่นป่วนไอ้เรื่องจะยือหรือไม่ยือกันเนี่ยมึงก็เดาได้กูก็ดังได้กูออกทีวีทุกช่องกูก็เดา กูก็เดาได้กูก็บอกได้สถานการณ์เนี่ยมันยังยืดเยื้อกูก็สามารถบอกได้เดาได้ แต่ต้องบนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์มึงไม่ใช่พื้นฐานของความจะชิบหายบนแบบ ผีบอกอีนี่แม้จะเป็นแดกยาผีบอกอยู่ตลอดเวลาประชาชนเขาขวัญหนีดีฝ่ออยู่แล้วอย่าซ้ำเติมสถานการณ์แล้วประชาชนเนี่ยเขาจะต้องรอฟังทางการ ไม่ใช่รอฟังท่านยมอย่างมึงประชาชนเขาต้องรอฟังคำสั่งผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งจะต้องคุมบังเหียนในพื้นที่จังหวัดประชาชนจะต้องรอฟังแม่ทัพภาคที่2ประชาชนจะต้องรอฟังว่าสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยจะต้องฟังอย่างไรประชาชนจะต้องรอฟังแต่ทีเนี้ยประชาชนก็มานั่งฟังมึงทีนึงฟังแม่ทัพภาค2ทีนึงฟังรัฐบาลทีนึงฟังแม่ทัพทีนึงฟังกองทัพทีนึงเสร็จแล้วก็ไปนั่งฟังผู้ว่าราชการจังหวัดอีกทีนึงคำถามก็คือประชาชนกูจะเครียดตุยเย่ซะก่อน เข้าใจยัง